มาเที่ยวทะเลมัลลีโพเรานะ สุดหล่อสุดหล่อเต้นโชว์หน่อย
โอ้ยไงหลัง
โน่น
มึงตกลงไปกูบนนี้ใช่ที่มันขึ้นมาจากหูนี่นะ
ไอเต้อยู่น่ะ
ไงหลังเนี่ย
เฮ้ยพระอาทิตย์กำลังจะตก ปัดเถอะ
นั่นคือถ่ายต่างปู้มาจากนี่นี่
ทะเลเนาะ
คิม ถ่ายไงกันดิ ถ่ายไงกัน
เดี๋
เอากล้องคิงอ่ะถ่ายทางหน้ามาให้มัน
ยว แป๊บ
ขอทางนี้ขอทางนี้ ขอทางนี้คิม
ฮะ
ขอมุมนี้เลย มุมอาทิตย์นี่เลย
นี่ภูเขา
นี่ของนี่เลย คิมโป
เดี๋ยวลูกพี่แป๊บ คู่รักเขาถ่ายรูปกัน
เอาเดียวเดียว
นี่ลูกพี่ <laughs> สุดหล่อ พระอาทิตย์กำลังจะตกสวยๆ อันนี้ไม่ได้ถ่ายรูปด้วยอัดวิดีโออยู่
ว่ายิ้มเหงือกแห้งเลย
บรรยากาศรอบๆ
ว่าเบ็ดอยากไปยาว
มาเที่ยวทะเลมัลลีโพ
<laughs> มาครับมาครับวิวสวยวิวสวย
เดี๋ยวเก็บ วิวสวยวิวสวย
บรรยากาศน่านั่งมากเลย
ดูข้างหลังเนาะเรือตกปลา เต็มเลย
เพิ่งลงเรือมาแต่ไม่ได้ถ่ายนะครับ
สุดยอดดูวิวข้างหลังเฮ้ยนี่
<laughs> เดี๋ยววะ ดูเกาะกลางมัน โอ้ดูเบ็ดดิ ป้าดโคตรพ่อโคตรแม่เบ็ดสีแม่ง สีเสียแสบสันมากเลย แต่วิวมันสวยจริงเนาะน้ำขึ้นแล้วสวยเนาะ
ชีสวย มีภูเขาด้วย เฮ้ยรถมาที่
น้ำขึ้นแล้วสวยมากเลย
ห้ามเล่นน้ำตอนน้ำขึ้น <laughs> น้ำกำลังขึ้นพอดี
เบ็ดนี่ถ่าย ตกกลางคืนด้วยสะท้อนแสงคน ดูเบ็ดนี่ แม็กเห็นแล้วอยากได้
โอ้คันใหญ่ขึ้น
12 ฟุต
โอ้เกาะกลางน้ำหายไปแล้ว
ทำไรเพื่อน อยากได้โทรศัพท์ใหม่เหรอเฮ้ยสวยว่ะ
สวยเลย
น้ำใสมากเลยเดี๋ยวดูน้ำดูน้ำ
น้ำใสมากเลย
จุ่มเข้าไปเลย
จุ่มได้เนี่ย
น้ำใสจริงด้วย น้ำใส ใจจริง เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงโน้นนะครับ
ตอนแรกนี่น้ำบะแน่
เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงโน้น
ไปสักหน่อย
ประมาณ โลนึง
<laughs> โลนึงเลย
นี่เดินอ้อมไงมันเดินอ้อมเนี่ย2
3 โล
โลนู่นเหรอ
อันยอง
ฮัลโหล
<laughs>
นั่นเต้นแล้ว
จาน
รองเท้า
ดำรอก่อนรอก่อน
รองเท้าไปไหน
รอก่อนรอก่อน
แล้วใครหิ้วเกือบไปด้วย
เดี๋ยว
รถไป
เดี๋ยวไปถ่ายคนเต้นก่อน โอ้
เอาเลยเร็วเลย
เอาเต้นโชว์เลย นี่เนี่ย ทะเลมัลลีโพเดี๋ยวดูเอาคน
Relax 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 หลังจากทำงานครับ
อ่ะ เฮ้ย
ไปวะ โอ้ย ถ่ายคนเดียวแหละ
เอาเดี๋ยวเอาลง YouTube มาเนี่ยเอาลง YouTube เนี่ย
เออดู
วิวสวยมากเดี๋ยวเอาลง YouTube ไว้
เอานี่เด็กนั่นนะ ชอบมาเนี่ยชอบมาเนี่ยชอบมาเนี่ย โอเค
ไป
โอเคบ๊ายบาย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 
บาย จานถ่าย vlog หน่อยยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์อันนี้ลง YouTube
ลงยูทูบเลย
ลง YouTube จาน เอ๊ะสัมภาษณ์หน่อยเป็นไงเที่ยวทะเลสนุกไหม
สุดยอด
สุดยอดวิวดีนะนี่ในเรืออะไรอย่างเงี้ยแก้วแก้ว สองหนุ่ย
ส่งดู
ตกเย็นมาน้ำออกเขียวๆเนอะ
เดี๋ยวเอาไปลง YouTube ไหม
โอ้นี่ ดูดิมันเขียวออกเขียวสะอาดนะ
ดูน้ำครับ โอ้โห
น้ำใสสะอาดอะ
เรือ
เรือประมงแค่ ไอ้ รถไปจอดไหนมาเขาบอกทางนู้นเหรอเออมัน
แจมสั่งลาคลิปหน่อย กดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ทีม สาวเรียกร้องเร็วๆเลยมึงไปถ่ายหัวเลย
พี่เดิน
เที่ยวทะเลมัลลีโพ สวย
มาริโพ
มาริโพ เออหมุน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  ดูวิวดูวิว
ขี่รถมาวะเนี่ย
ดูวิวดูวิวเออ สุดยอดทะเลมัลลีโพเฮ้ย
สวยนะ
รถอะไรวะนั่นนู่น ข้างหลัง วิดีโอจาน ดำลงยูทูบเบอร์รอติดตามได้
เราติดตามได้นะครับ
นี่รถอะไรวะรถอะไรวะรถอะไรวะ
สามล้อ
นี่ไงทะเล ไป
โอ้ยกลางคืนนี่หาดเหลือน้อย
ลองวิ่งกล้องกันสั่นกล้องกันสั่นกล้องแล้วนะ ดูมันไม่สั่นเลยนะ
ไม่ใช่เลยเหรอ
ไม่สั่น เดี๋ยวนะดูนะไม่สั่นเอาวิ่งแรงๆ
เจ็บตีน
สวยไหมอาจารย์ ฮะ รถไปไกลแล้ว ดูวิวดูวิวอาจารย์
เดินหาชายหาดดีกว่า
ดูวิวดูวิวนู่น
อันนี้อะไรที่ถ่ายวะ
คน คู่รักกำลังเดินมา
อ๋อถ่ายกล้องหน้าเหรอ
ข้างหน้า
อ๋อ ใส่เสื้อคู่
โอ้
เดินชายหาดดีกว่า โอ้ยนับทุกคุ้มเลยนะผมที่อยู่ข้างนี้
ลงไป นี่บ้านพักราคา คืนละ300,000นะอยู่ได้กัน10 คน ติดชายหาดพอดี กลางคืนจุดพลุได้แล้วนะอาจารย์เนาะ กลางคืนจุดพลุ
อยู่ได้ดิ
โอ้อย่างเท่เลยอาจารย์เฮ้ย
จุดพูดได้
เดินวิวตามชายหาด อู้ดูขึ้น
เอ้า อยู่ไหนเหรอ
นี่ดิ เฮ้ยตกลงพฤหัสได้ไปได้ว่าเขาถามเราคำตอบกันว่าเขาจะได้แจ้งล่วงหน้าเพราะกับบ้านมันบอกออกตันนะเว้ย
ต้องโทรถามเดี๋ยวโทรถามฮะ
นี่เขาย้ำมาแล้วได้บ่ได้ยังไงบอกคือว่ารอคำตอบอยู่
เหรอ ผู้ชายสองเหรอโอเค
เพราะว่าถ้าเกิดได้คือว่าเขาต้องแจ้งล่วงหน้าโรงงานใช่ป่ะคือวันพฤหัสเขาจะออกไง เกิดไปกระชั้นชิดเขาแหมกับบัตันมาพฤหัสอ่ะ
เดี๋ยวผมโทรเลย
อืม
ที่พักคืนละ300,000
เนี่ยอาหารทะเลเนี่ยว่าเราดูมันดูแพงกว่าแพงวะ
โอ้อาหารทะเลก็มีนะตรงนี้ มีร้านขายอาหารทะเลด้วย โอ้หอยแครงอะไรก็มี ทะเลมัลลีโพ มีบ้านพักด้วย
เห็นว่าข้างใน
ถ่ายลง YouTube ที่สุดหล่อ วิวเห็นวิวเลยเออยังสวย เห็นไหม โอ้โหยังเท่พี่ เดี๋ยวมาอีกคนนึง วิวยังสวย จาน เอาสวยๆ
หอยเต็มเลยเฮ้ย พี่ไม่ได้ใส่รองเท้าวะ บ้านพักครับ ตากอากาศริมเลนะครับ แถวลิโพ
มัลลีโพ
มาลิโพนะเด็กสักแป๊บเนาะ
อีกสักแป๊บ
เพราะว่าเขาบอกเขาขอย้ำมาเหมือนกันว่าคือจะในรอคำตอบอยู่
Run.